Right โอเค
Mm-hmm.
แล้วก็ close อย่างนี้นะคะพี่ เอ็ม เค เวลาพี่ เอ็ม เค ทำทำทานเองนะคะ แล้วก็ back up like this right
Mm-hmm.
อ่า and fix fix like this
Right.
and when you need to blend right
Mm-hmm. Just push down.
put down อ่าพอเนอะ my heart นะ enough
A little more.
little more โอเค
Yeah. It's good. Yeah.
เราเปิดแล้วเราก็เอาออกอย่างเงี้ยอ่าถ้าเราจะให้มันอยู่นานๆเราก็กดไว้เลยนะ
Yeah.
แล้วเราก็ mix ไว้อย่างนี้นะคะลูก นี่ดู color good ไหม เอ็ม เค
Mm-hmm.
ดูอ่าอ่า นี่แก้วแล้วก็หลอดใหญ่หน่อยนะทำยังไงก็อร่อยนะ It delicious because food delicious food sweetie โอ้โห everything tasty freshy อ่าแน
Mm-hmm.
่ enjoy fresh and healthy นี่ฮะอ่า we have we try good way for เอ็ม เค อ่า eat fruit <laughs> eat milk drink fruit <laughs> drink milk <laughs> high vitamin high อ่า high high energy
Yeah.
<laughs> high high
Oh, good, good, good.
thank you ตามรอยกระแส smoothie at Hollywood นะคะ เราไม่ต้องไปกินไกลกินแพงเนาะได้ของเล่นมาใหม่แล้วก็เมนูเคลียร์เคลียร์ผลไม้ค่ะเอ๊ะเคลียร์เคลียร์ผลไม้ด้วยนะคะนี่ สูตรของเรามีอะไรมีประโยชน์เนี่ยเนาะผลไม้มีประโยชน์ orange นะ What is name นะ uh, orange my heart what is name
Mm-hmm. Just orange.
อืม Nevada right
I don't know what kind of orange it was.
อื ม <laughs> and นี่ put เข้าไปใส่น้ำแข็งนะคะ ต่อไปเนี่ย thank you dad นะ for buy for us นะอ่า what you call นะ
Oh, that. Uh,
เออ
it's blender.
blender for us we put ice we put อ่าไอ้
Yeah. Cantaloupe.
cantaloupe put orange นะคะ
Mm-hmm.
เมนูเคลียร์ตู้เย็น and put blueberry นะคะ พี เอ็ม เค and we buy a lot of vanilla but this time we use homemade vanilla syrup ค่ะ and almond milk ค่ะ ที่มีประโยชน์นะคะ ใส่เข้าไปเลยจัดเต็มค่ะ นี่ก็หวานอร่อยเมื่อกี้เราใส่แค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ปิดฝาฝาเราอยู่ไหนนะคะ เดี๋ยวนะ ฝา
Stop
ต้องทำเพิ่มอีก สามสี่แก้วแล้วนะคะนี่ <laughs> ได้ของใหม่เนาะเมนูเคลียร์ผลไม้และเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ เพราะเราถ้าเรากินเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ไม่ไหวแล้วพี่เอ็มเคเนาะ วานิลาด้วย นี่จัดเต็มเลย <laughs> Vanilla syrup แต่เราเอาเป็นวานิลา homemade ก่อนนะคะ คุณแม่ไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่าผลไม้มันหวานอยู่แล้วนะคะ อ่า Milk almond milk ด้วยนะคะ อ่า ปิดให้แน่นเลย แก้วที่สามที่สี่แล้วเนาะ อ่า Enjoy ค่ะ โอ้โห ดื่มไม่มีเบื่อเลย ว้าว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  Some people put with cream, right, my heart?
Mm-hmm. Oh, yes.
<laughs> Color ก็ beautiful because the fruit color beautiful, natural color นะคะ Enjoy อื้อหือ อื้อหือ Freshy ผิวสวยผิวดีแน่นอน